สวัสดีค่ะ มิวกับช่อง niko niko นะคะ วันนี้นะคะมิวจะมาพูดถึงเรื่องราวแปลกๆนะคะ ในประเทศญี่ปุ่นนะคะ ที่มาจากประสบการณ์ของมิวเองล้วนๆเลย ข้อแรกนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการสวัสดีนะคะ การสวัสดีในประเทศญี่ปุ่นนะคะ ถามว่าแปลกยังไง แปลกยังไงก็คือเวลาที่เราสวัสดีนะคะ เราต้องสวัสดีคนที่เราไม่รู้จักไปด้วยนะคะ อันนี้อาจจะเป็นเป็นวัฒนธรรมหรือเป็นประเพณีเล็กๆนะคะ วัฒนธรรมเล็กๆที่นิยมทำกันในต่างจังหวัดนะคะ ส่วนในเมืองเนี่ยเราอาจจะไม่เห็นใครทำนะคะ เผลอๆเขาอาจจะไม่สนใจกันด้วยนะคะ อาจจะแบบว่าทำอะไรก็เรื่องของคุณ อะไรประมาณนี้เขาจะไม่ไม่สนใจกันเลย แต่ในต่างจังหวัดนะคะ ก็ไม่สนใจเหมือนกัน แต่ก็จะทักทายกัน ทักทายกันเป็นเรื่องปกติเดินผ่านเนี่ยก็จะต้องทักกัน ทั้งๆที่ไม่รู้จักกันหรอก อยู่อยู่ในอพาร์ตเมนต์เดียวกันไม่เคยคุยกันเลยอย่างนี้นะคะ ก็สวัสดี สวัสดีไปก่อนนะคะ ไม่ต้องมองหน้าไม่ต้องอะไรด้วยซ้ำสวัสดีเฉยๆ ก็เป็นเรื่องราวที่แปลกแล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ ว่าทำไปทำไม <laughs> ข้อที่สองนะคะ ก็คือการออกการกินองุ่น การกินผลไม้นะคะ การกินองุ่น คือผลไม้โดยทั่วไปเนี่ยของไทยเราอะผลไม้หลายๆอย่างอะเราก็ต้องปอกเปลือกใช่ไหมแต่องุ่นคนไทยเราก็กินโดยที่ไม่ต้องปอกเปลือก แต่คนญี่ปุ่นเนี่ยยังไงยังไงจะต้องปอกเปลือกกิน อันนี้คือไม่เข้าใจไม่เข้าใจเลยว่าทำไม เขาอาจจะคิดว่าเป็นเปลือกที่มันมีการฉีดสารพิษหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะมิวก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะคิดแบบนั้นนะคะเขาก็เลยนิยมปอกเปลือกกันนะคะ ปอกเปลือกองุ่น ไม่ว่าจะแบบลูกเล็กแค่ไหนทุกคนเคยเห็นเอ่อองุ่นที่แบบลูกเล็กกว่านิ้วก้อยไหมคือประมาณนั้นน่ะก็คือเขาก็ยังจะปอกเปลือกกินนะคะข้อที่สามนะคะ ไม่สามารถเปลี่ยนชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้ได้นะคะ เป็นเรื่องเป็นแบบชื่อเราอะแต่เกิดอะมาจากไหนมามาเป็นยังไงชื่อเราแต่เกิดเป็นยังไงเราก็ต้องใช้ชื่อนั้นไปตลอดชีวิตนะคะสำหรับคนญี่ปุ่นแล้ว ก็แต่เราจะสามารถเปลี่ยนได้นิดหน่อยของคนญี่ปุ่นก็คือชื่อของเขาเนี่ยจะเป็นอักษรคันจิถูกไหมคะอักษรคันจิแล้วถ้าอยากจะเปลี่ยนชื่อเนี่ยคือไม่สามารถเป็นอักษรคันจิได้ แต่ว่าสามารถที่จะเปลี่ยนสำเนียงเปลี่ยนเสียงการออกเสียงในชื่อนั้นๆได้นะคะ ต้องอาจจะต้องอธิบายนิดนึงว่าคันจิของญี่ปุ่นนะคะสามารถออกเสียงได้สองแบบนะคะก็คือการออกเสียงแบบ จีนเก่านะคะเพราะเขาเอาเอาอักษรคันจินี้มาจากจีนนะคะก็มีการออกเสียงแบบจีนเก่าแล้วก็การออกเสียงแบบของญี่ปุ่นเองนะคะก็คือ ถ้าเราจะต้องการชื่อใหม่เราก็คือจะสามารถจำกัดได้เฉพาะในการออกเสียงของคันจินั้นๆนะคะ มาข้อที่สี่นะคะมาข้อที่สี่กันเนาะข้อที่สี่นะคะก็คือการจำกัดของคนที่มีรอยสักนะคะอันนี้ทุกคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วนะคะว่าแบบคนมีรอยสักห้ามเข้าออนเซ็นคนมีรอยสัก ห้าม ห้ามไหนบ้างห้ามอะไรบ้างบาบาบานะคะคืออันนี้เป็นข้อแปลกที่ว่า ประเทศไทยอ่ะก็คือจะไม่ไม่ไม่จำกัดของการมีรอยสักใช่ไหมคะแต่ที่ที่ญี่ปุ่นเนี่ย ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงจำกัด ในบางพื้นที่แต่บางพื้นที่ก็โอเคได้สามารถเปิดได้อย่างเช่น บางที่ที่จำกัดก็คือออนเซ็นเอยแล้วก็มีสวนน้ำนะคะบางทีเขาก็จะมีป้ายติดไว้ให้เลยว่า ห้ามโชว์รอยสักนะแต่ที่ทะเลนะคะสามารถที่จะเข้าได้อันนี้ก็งงนะว่าเพราะว่ามันมันก็เป็นที่เล่นน้ำเหมือนกันมีเด็กๆเหมือนกันและทำไมทะเลถึงเปิดได้แต่ที่ออนเซ็นหรือว่าที่สวนน้ำเด็กเนี่ยไม่ให้โชว์รอยสัก อ่ะเนาะก็นั้นเพราะที่เพราะงั้นคนที่มีรอยสักเท่ๆหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะชอบไปโชว์ตามทะเลซะมากกว่านะคะจะไปโชว์ได้ที่ทะเลนะคะโอเคมาข้อที่ห้านะคะข้อที่ห้านะคะก็คือ การ ส่งของตอบแทนนะคะอันนี้นะคะคือมันเป็นมารยาทที่ค่อนข้างฟิกของคนญี่ปุ่นเลยทีเดียวนะคะคือ เวลาที่สมมติว่า เราแต่งงานเรามีลูกหรือเราได้ได้รับการ์ดรับซองอะไรสักอย่างจากคนญี่ปุ่นมาเนี่ยคือเขาก็จะรู้ว่ามันเป็นการรับซองมาก็จริงแต่ว่าเราก็จะต้องไปซื้อของคืน เสมอนะคะ ไม่ว่าเราจะได้เป็นของหรือเงินก็แล้วแต่แต่ที่ญี่ปุ่นแล้วคือเขายังไงก็ต้องซื้อของคืนตลอดนะคะทุกครั้งนะคะ อย่างตัวอย่างนะคะถ้าถ้าเป็นแบบงานใหญ่ๆนะคะถ้าเป็นงานใหญ่ๆอย่างเช่น การแต่งงานนี้ใช่ไหมคะการแต่งงานสมมติเราได้รับซองมานะคะ เราได้รับซองมาอาจจะ หนึ่งหมื่น เยน สามหมื่น เยน ห้าหมื่น เยนนะคะก็แล้วแต่ความสะดวกเนาะอันนี้นะคะเราก็คนญี่ปุ่นนะคะพอเขาได้รับซองมาเรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะต้องไปหาซื้อหนังสือนะคะคือมัน เท่าที่จำไม่ผิดเนี่ยก็คือเราได้รับเท่าไหร่จะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินก้อนนั้นๆน่ะก็คือเงินค่าเอ่อส่วนที่เราจะต้องซื้อตอบแทนคนที่ให้ให้เรามานะคะ แต่ถ้าเขาให้เราเป็นของมาเราก็สามารถที่จะซื้อเป็นของคืนได้เหมือนกันนะคะ ในอาจจะปริมาณประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของของหรือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะ ถ้าเป็นกรณีของของ ส่วนเงินก็จะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่เราจะซื้อคืน เขาอาจจะมีที่ขายที่เป็นแบบว่าปัจจุบันเนาะ ปัจจุบันเขาจะมีที่ขายที่เป็นแบบสมุดเลยนะคะ ขายเป็นสมุดเลยว่า สำหรับแบบเราจ่ายเงินซื้อหนังสือเล่มนี้ แล้วก็ยื่นหนังสือคืนไปเลย ให้เขาไปเลือกเองในราคานั้นแล้วเขาอยากจะได้อะไรอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมีระบบแบบนี้อยู่นะคะ ข้อที่หกนะคะ มาถึงข้อที่หกข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือการห้ามเต้นนะคะ ห้ามเต้นคืออะไรนะคะ การห้ามเต้นก็คือ คือในผับในผับของญี่ปุ่นเนี่ยต้องเรียกว่าร้านเหล้าญี่ปุ่นสิต้องเรียกว่าที่ร้านเหล้านะคะ มันที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะจำกัดจำแนกเป็นหลายๆระบบมากๆนะคะ อย่างร้านเหล้าทั่วไปที่เรารู้จักเป็นร้านดื่มร้านนั่งกินชิลๆเนี่ยก็จะเรียกว่าอิซากายะ อิซากายะเนี่ยก็จะนั่งกินชิลๆแต่ว่า พอขึ้นมาแบบระดับหน่อยที่แบบเป็นร้านนั่งที่มีสาวๆมานั่งคุยด้วยนะคะมานั่งคุยข้างๆนะคะ ก็จะมีพวก snack club ผับ เคียบากุล่าอย่างนี้นะคะ อันเนี้ยก็จะแบบแยกจำแนกนะคะ ในการที่แบบว่าจะขอยื่นเอกสาร ว่าจะสามารถเต้นในร้านได้เนี่ย จะต้องยื่นเอกสารต่างหากนะคะ ส่วนดิสโก้นะคะก็คือ บ้านเราคือผับนั่นเองดิสโก้ญี่ปุ่นเขาก็ยังเรียกแบบชื่อเก่านะคะที่เป็นที่เรียกว่าดิสโก้นะคะ อันเนี้ยก็คือเต้นได้เต้นได้เลย อันนี้ก็คงจะต้องขอเอกสารสำหรับการเต้นการอะไรต่างหากนะคะ การจัดแสงสี โอเคนะคะ ก็น่าจะมีประมาณนี้น่าจะมีประมาณนี้นะคะ หกข้อนะคะสำหรับเรื่องแปลกนะคะที่มาจากประสบการณ์ของมิวเองนะคะขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงก็ถ้ามีอะไรชอบไม่ถูกชอบถูกใจไม่ถูกใจยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย